สวัสดีครับ วันนี้มาปูเนื้อครับผม มาสดๆ เป็นๆ โชว์หน้าร้านเลยครับพี่ มาทุกวันนะครับ หมดทุกวันครับผม มีหลายตัวครับพี่ มี 12 ตัวนะครับ ครับผม หกตัวลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสั่งก่อนได้ก่อนครับผม เอาเถอะพี่ มาแล้วครับผม โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับ ใครสั่งก่อนได้ก่อนนะครับ ปูทะเลเนี่ยทำได้หลายเมนูครับพี่ ผัดผงกะหรี่ ผัดพริกเกลือ ได้หมดครับผม ผัดต้นหอมนะครับ ผัดพริกเผาครับผม ทำได้ทุกอย่างครับ แต่จริงๆ ที่มันอร่อยมากเนี่ย ต้องผัดผงกะหรี่ โอ้โห รสจัดดีเลยพี่ มาครับผม โอ้ย ยุยยุย ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก นี่ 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 ยังไม่ตายเลย ใครสั่งกินร้านเรา กินปูสดๆ เป็นๆ ครับผม อ้าว เอานึ่งก็ได้นะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอ้ มีทุกอย่างครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มีปลาเก๋าด้วยครับพี่ มีปลาเก๋าด้วยนะครับ มีกี่ตัวหลายตัวครับผม ครับพี่ นี่นะครับ หน้าตาสวยงามพระราม 2 ครับผม มาร้านเรามีทุกอย่าง มีทุกเมนูนะครับ ปลาเก๋าก็ทำได้หลายเมนูครับพี่ ผัดฉ่า ผัดทะเล ผัดพริกเผาเหมือนเดิมครับ ผมว่าทำเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว ปลาเก๋านึ่งมะนาว ทำนึ่งซีอิ๊วอย่างนี้ก็ดีนะครับ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยครับผม ครับพี่ โอ้โห สดๆ เป็นๆ ทุกวันนะครับ มาใหม่ทุกวันเลยครับผม ร้านเราไม่สดไม่ขายนะครับ ร้านเราไม่สดไม่ขายครับผม มีของสดทุกวันครับพี่ เข้าใหม่ทุกวันนะครับ อาทิตย์ขายหมดทุกวันเลยครับผม สั่งมาประมาณ 40 ตัว 30 ตัว 12 ตัวที่น้อยสุดครับผม มาครับ นี่ปลากระพงนะครับ ปลากระพงครับผม ปลากระพงก็ทำได้หลายเมนูครับพี่ โอ้โห นึ่งบ๊วยดีกว่าครับ นึ่งบ๊วยแนะนำให้นะครับ ทำเป็นน้ำนึ่งบ๊วยนะครับผม รสมันจะจัด เปรี้ยวนุ่มๆ นะครับ ไม่เปรี้ยวมากครับผม นุ่มๆ หน่อยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ปีใหม่ต้องมีของใหม่มาทุกวันนะครับ ร้านเราไม่สดไม่ขาย ไม่สดไม่คิดเงินนะครับ แหม บริการดีอย่างดีเลยครับผม เพิ่งลงวันนี้ครับ มีกุ้งสดๆ เป็นๆ ด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนเข้าถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องยูทูบของผมเลยนะครับ ขอกำลังใจหน่อยครับผม โอ้โห อยู่หน้าร้าน ตอนนี้อยู่หน้าร้านเลยพี่ มีอะไรก็เดี๋ยวมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ได้ติดตาม กลับติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ นะครับ ครับผม ชั้นล่างเป็นกุ้งนะครับ ชั้นล่างเป็นกุ้งครับผมนี่ยังไม่ตายเลยพี่ลุยอยู่เลยครับผมนี่วิ่งนู่นวิ่งนี่นะครับยูเยครับพี่1 วันในลุงประมาณ40 กิโลนะครับ30 กิโลครับผมโอ้หมดทุกวันครับพี่ใครสั่งก่อนได้ก่อนนะครับใครรีบสั่งรีบได้เลยครับผมใครสั่งช้าอะไรช้าต้องรอคิวกันนะครับ กุ้งเผาพี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งเผาทำได้หลายเมนูเหมือนกันนะครับ ผัดต้นหอมผัดขึ้นช่ายผัดอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับสั่งแบบไหน ตามเมนูเลยครับผม โอ้โหเราทำตามเมนูแน่นอนเลยครับไม่ผิดหวังนะครับโอ้โหปูทะเลกุ้งทะเล ปลาเก๋าทะเลครับปลากระพง ครับผมมาจากทะเลไม่ใช่ฉะเชิงเทรานะครับ ครับผมทุกคนนะครับ ใครอยากกินสดๆเป็นๆครับผมอ้าวกุ้งก็ราคาแพงๆหน่อยนะครับเราลงทุนเยอะทุนมันสูงครับผม ทุนสูงนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับเนาะเรามาคิดกันทุกอย่างพนักงานแก๊สอะไรสั่งทุกที่นะครับ ที่ลินที่เช่านะครับครับผมขอบคุณมากทุกท่านนะครับแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามให้หน่อยนะครับฝากติดตามขอกำลังใจหน่อยครับผม มีสดๆเป็นๆทุกวันนะครับทำอาหารได้ทุกอย่างครับผมทำโทรไปครับอาหารไทยทั่วไปเลยครับพี่ ขอบคุณมากๆนะครับทีนี้ก่อนครับผม
สวัสดีครับปูเนื้อเข้าวันนี้มาใหม่ๆสดๆเป็นๆนะครับตูยังไม่ตายครับผมมีลูกค้าจองไว้แล้วครับใครสั่งก่อนได้ก่อนใครรีบสั่งรีบได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมปูทะเลมาใหม่ๆมาสดๆเป็นๆทุกวันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับอยากได้เมนูไหนก็ทำตามเมนูแน่นอนเป็นผิดหวังครับผมอร่อยทุกอย่างครับพี่เข้ามาครับผมอันนี้ผมแนะนำขอนำเสนอว่าทำ ปูเนื้อผัดผงกะหรี่ครับผมสุดยอดครับร้านเราอันนี้ขายดีมากอันดับหนึ่งครับผม ผัดพริกไทยดำก็ได้นะครับได้หลายเมนูครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ